Super Chart อันดับที่ 10
บอกอายได้บ่
คิดจั่งใด บอส ธีรพงษ์
นอนางความรู้สึกที่อยู่ข้างในใจเจ้าคิดจั่งใด คุยกันซุมื้อสิให้คิดจั่งใดส่วนไปไสก็ไปคือบ่ได้
ซิงเกิลใหม่ของอินดี้หนุ่มเสียงดีบอสธีรพงษ์ชื่อว่าคิดจั่งใดปล่อยมาได้ไม่เท่าไหร่ก็เริ่มติดไฟใส่เกียร์หน้าแล้วค่ะ
ว่าหยังคันว่าแม่นก็บอกอ้ายดังๆให้อ้ายเข้าใจ
ต้องบอกเลยว่าซิงเกิลนี้หนุ่มบอส ถ่ายทอดออกมาได้เต็มอารมณ์ไม่ขาดตกบกพร่องเลยทำเอากินใจแฟนๆที่ได้ฟังกันทั่วหน้าค่ะ
คันว่าบ่คิดก็คือจังคิดอยู่คันสิว่าบ่ฮู้ก็คือจังฮู
โดยเฉพาะที่คลื่น 90 ลูกทุ่งรักไทยต้อนนี้ไต่อันดับมาถึงอันดับที่
อยู่เป็นจั่งใดบอกอ้ายมาดู
10 ของชาร์ต 10 อันดับเพลงดัง 90 ลูกทุ่งรักไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
บอกอ้ายมา
สวัสดีครับผมบอส ธีรพงษ์นะครับผม สำหรับผลงานเพลงคิดจั่งใดนะครับตอนนี้ก็ติดชาร์ต10 อันดับเพลงดังนะครับของคลื่น 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับขอบคุณแฟนเพลงที่ช่วยกันฟังผลงานเพลงนี้ที่ช่วยกันโหวตเพลงนี้ที่ช่วยกันเชียร์เพลงนี้ของบอส ธีรพงษ์นะครับแล้วก็ขอบคุณนายห้างด้วยกันแล้วกันนะครับคุณวิชิตยอดบุรีนะครับแล้วก็พี่ๆทีมงาน V6 Music ทุกๆคนเลยนะครับที่ช่วยกันทำผลงานเพลงนี้ออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ นะครับยังไงก็ฝากทุกๆคนนะครับเข้าไปฟังเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดแชร์กันเยอะๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
จักว่าเจ้า นั้นคิดจั่งใด อ้ายอยู่หม้องใดของหัวใจ จักว่าเจ้านั้นคิดจั่งใดอ้ายอยู่หม้องใด ของหัวใจ แต่ละมื้อต้องรู้สึกจั่งใดสิให้อ้ายคิดไกลไปฮอดไสน้อ คิดจั่งใดก็ให้บอกอ้ายแน่ให้เป็นคนแพ้หรือเป็นสุอย่างเป็นของขวัญหรือเป็นของห้างสิให้อยู่ข้างๆหรือไป ไกลไกล คุยกันสู่มือสิให้คิดจั่งใดส่วนไปไสก็ไปคือบ่ได้ ว่าหยังคันว่าแม่นก็บอกอ้ายดังๆให้อ้ายเข้าใจ คันว่าบ่คิดก็คือจังคิดอยู่คันสิว่าบ่ฮู้ก็คือจังฮู้อยู่เป็นจั่งใดบอกอ้ายมาดูบอกอ้ายมา แน่ บอกอ้ายได้บ่ น้อนางความรู้สึกที่อยู่ข้างในใจเจ้าคิดจั่งใด ให้อยู่หรือว่าให้ไป ตำแหน่งอ้ายอยู่หม้องใดตัวจริงหรือสำรอง โอ้ อ้ายแค่อยากรู้ ว่าอ้ายต้องฮักต่อ หรือว่าต้องพอ หยุดไว้ส่ำนี้ก่อนอ้ายบ่อยากเจ็บซ้ำซ้อนแค่ขอวอนใจเจ้าคิดจั่งใด คุยกันซุมื้อสิให้คิดจั่งใดชวนไปไสก็ไปคือบ่ได้ว่าหยังคันว่าแม่นก็บอกอ้ายดังๆให้อ้ายเข้าใจ คันว่าบ่คิดก็คือจั่งคิดอยู่คันสิว่าบ่ฮู้ก็คือจั่งฮู้อยู่เป็นจั่งใดบอกอ้ายมาดูบอกอ้ายมา บอกอ้ายได้บ่ น้อนางความรู้สึกที่อยู่ข้างในใจเจ้าคิดจั่งใด ให้อยู่หรือว่าให้ไป ตำแหน่งอ้ายอยู่หม้องใดตัวจริงหรือสำรอง โอ้ อ้ายแค่อยากรู้ ว่าอ้ายต้องฮักต่อ หรือว่าต้องพอ หยุดไว้ส่ำนี้ก่อนอ้ายบ่อยากเจ็บซ้ำซ้อนแค่ขอวอนบอกอ้ายได้บ่ น้อนางความรู้สึกที่อยู่ข้างในใจเจ้าคิดจั่งใด ให้อยู่หรือว่าให้ไป ตำแหน่งอ้ายอยู่หม้องใด ตัวจริงหรือสำรอง โอ้ อ้ายแค่อยากรู้ ว่าอ้ายต้องฮักต่อ หรือว่าต้องพอ หยุดไว้ส่ำนี้ก่อนอ้ายบ่อยากเจ็บซ้ำซ้อนแค่ขอวอนใจเจ้าคิดจั่งใด ใจ เจ้าคิดจั่งใด น้อนา
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย